โซสามสายไรเสียงจำเรียงสายอยู่ระยาตบรรยายบรรยงชมฉลองมิ่งเฉลิมเมืองเปลืองประคมมโหรีบรรลมบรรเลงเพลงบรรลือโซสนอลา มหาฤกษ์ทุกบัวเบิกบานสะพรั่ง อยู่พลังเปล่ง พระหัตถ์ช้อยคันชัก ช่ำชเวงสัมสังคีตก็คลื่นเครงถวายบังคม ระนาดแก้วเจวเสียงจำเรียงว่า พระควันฟ้ามาชิด สนิทสนม ขอเชิญควันชื่นควัน บรรทมรม บันเทิงรื่นตื่นชมช่อพกา ระนาดทุ่มพุ่มพวงก็ทวงทูลดวงดอกไม้มากมูลล้วนมีค่า บริสุทธิ์ผุดพรายเต็มสายตาประดับประดาดินอุดมชื่นชมดวงพระคลื่นโคงคานยำยุนนงเนงเพลงทุกเพลงเพราะพริ้งยิ่งใหญ่หลวงมือที่เคาะลูกของ ประคองควงยังหนักหน่วงเน้นนำท่วงทำนองระริกรื่นคลื่นคล่องลูกของเหล็ก ที่เป็นเด็กทำดีดีสนองต้องกล้าคิดกล้าทำตามคันลองความถูกต้องเที่ยงตรงต้องคงคืนคลุยว่าแววแวววาย ใจจะขาดโอ้ดวงดาวดารดาษเมื่อดึกดื่นส่งแสงดาวแห่งศรัทธาระยะยืนจะชายชื่นช่ำฟ้าช่ำตาคม จะเคครั้นนิ้วเหน็บเก็บดอกไม้ ขอพระชื่นพระพรชัย ในทุกหน โสอูออดชะอ่อนว่าประชาชน ประชุมพร้อมเพื่อจะยนจะย่างตามโคโซดวงเสด็จนำตามจังหวะ จังหวะสู่สัจจะฝ่าขวากน้ำทั้งโทนทับกรับโมงอยู่โยงยามให้ชิงฉับจับความข้อเท็จจริงมหาฤกษ์มหาชัยถวายพระพรพระทรงสุขสโมสรในสรรพสิ่งเป็นสัพพะเสียงเพียงเพลงบรรเลงพริ้ง ทรงเป็นมิ่งแห่งมหา ประชาเธอ ครับ